โอ้โหเจอย่าหนา โอ้ยสับแหลก นี่ครับงานหมู เออ โอ้ย ใช้งานผิดประเภทปะเนี่ย สวัสดีนะครับผม หลังจากที่เอามาลงเมื่อวานนะครับตัวนี้ก็เป็นของ CMT ที่มาส่งที่ผมผมเมื่อวานนะครับ ก็เจองานแรกเลยนะครับ นี่ เขาหามาถ่ายนะครับเขาบอกว่าอยากลองของใหม่ เขาบอกเห็น เขาไปเห็นเขาหน้าว่าเขาว่ามันน่าจะเข้าดี นะครับ ก็เลยหามาถ่ายผมก็คิดว่ามันน่ามันจะไม่รกเท่าไหร่ดีนะฮะ ประมาณนี้ ทั้งเถาทั้งหญ้าทั้งต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ ก็ตัวนี้นะครับเป็นของ CMT นะครับห้าสิบ พวงแรก ของผมเป็นตัวที่หนึ่งนะนี่ขอโชว์หน่อยนี่ ใส่น้ำมากินครับตัวที่หนึ่ง ใบจักรของใบจักรเฉียงของเพกาซัสนะครับเขาเป็น อ่าสองค่ายนี้นะครับร่วมมือกันของ CMT กับเพกาซัสนะครับ สองตัวนี้แล้วก็ แม่ ฝากท่อช่างมวลไว้ด้วยนะครับเสียงลั่นๆอย่างนี้แล้วก็ติ๊กเกอร์ เดี๋ยวติ๊กเกอร์มันมีเพจทำอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยฮะนี่เพกาซัส รอยไถเงินล้านนะครับป่ะเดี๋ยว ให้ แท็กเตอร์ X แท็กเตอร์ X test ผ่านก่อน เอ๊ะก็ตั้งคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้ แท็กเตอร์ X เขา
ตั้งให้แล้ว
อ่าตั้งให้คร่าวๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงตัวเดี๋ยวก็โดดรถลงโลโชว์เลย
อ่า X ดัมซิ่งเฮ้ยไม่ถ่ายถ่ายจับยาวก็ได้ระวังล้างเด้อ หัว มา ลองดูครับ ต้องบอกนะว่าเถาดูโคตรเถาเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยพอถึงไม่มีหญ้าโหควักที่จังเลย โอ้โหโอ้โห ลวงนาได้สู
เอาอยู่
เขาว่า
ต้องรออีกรอย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ใส่แนวยาวไหม
มันโดดเลย
ฮะ
มันโดด
ไม่ไม่ค่อยเท่าไรหรอก
ลองดิล่ะ ฮะตามใจคนขับ แต่ว่าไม่รู้ร้อยเขาทำอะไรมาก่อนนะครับเนี่ย อะไรให้เอ็ก
นี่รอยรอยเก่าที่เขามาไถอ่ะ
เออรอยเก่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอยเก่า นี่ อันนี้ รอย รอยผ่านกลมก็มาใส่ไม่เข้าเลยนะครับคุณคุณขีดขีดไปเนี่ย นี่ โอ้โหตลบ อื้อหือ
ดีมากเลย
ฮะ ดีมากนะครับ คนขับบอกว่า ใช้ได้ อ่ะเถา เอา เอา โอ้ตอเตอพระขุด แม่คนขับมาตอก็เหยียบลวดมาแล้วครับ ไปอีกเอ็ก ไปอีกได้ นี่ครับงานหมู อะไรวะ เฮ้ยตกรูอะไรเฮ้ย บอกเอ็กลองอะไรวะ หรือลองอะไรนะครับตกบุ๊บไปเมื่อกี้ โอ้น่าจะเป็นขี้ย่าหรือเปล่าขี้ย่าล่อง เหรอ อ๋อแค่นั้นแหละ ดูดิ <laughs> โอ้ย หนาเกิน โอ้แต่เถาเนี่ยขาดดีนะ นี่นะครับ ดินแข็งด้วยนะครับทุกคน ดินแข็งด้วย เขาเอาอ่ารถไถใหญ่มาถ่ายแล้วนะครับมันเป็น มันไม่เข้า เขาเลยตามผมมาเขาบอกอยากลองของ ผมก็ไม่ได้เอาไปดันมานะไม่ดันด้วยถ่ายเลย ตามสภาพนะครับ เนี่ย โอ้โหเจอหญ้าหนา โอ้ยสับแหลก ดูพื้นที่โอ้โห นี่ช้างหลงมาทั้งฝูงยังหาไม่เจอเลยนะครับทุกคน มีต้นไม้ด้วยให้ถ่ายต้นไม้ทิ้งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ อันนี้เป็นป่าโอ แหม สองไร่กว่าๆนะครับ นี่ดูผลงานนะครับ อันนี้ที่แข็งๆนะครับแข็งแบบแข็งเลยนะครับ สะเทือนถึงตูดคนขับ <laughs> งัดขึ้นมาแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับว่าดินเขาไม่ได้ทำอะไรมานานแล้วหลายสองสามปีนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เตียนๆเราเขาจุดไฟนะครับทำเถาอยู่ฝั่งโน้น โอ้ยานะครับหนาตุ๊บ เถา ต้นลุยเข้าไป ครึ่งคันรถ อย่าขนหนานะครับ เอาเอ็กเอ็กน้ำซิ่ง นี่นี่คือการใช้ผ่านที่ถูกวิธีใช่ไหมเนี่ย เอาเอา เอา ขุดลากเอา แม่ โอ้หุ้มโอ้ เอาลุยเข้าไป โอ้ มีทั้งต้นไม้กิ่งไม้นะครับทุกคน มา เดี๋ยวดูเอ็กดัมซิ่งก็จะทำอะไร ได้ไหมน่ะ ได้เหรอ เอางี้เหรอ เปิดเอ็ก โอ้ย ใช้งานผิดประเภทปะเนี่ย โอ้แน่นอนเลยวะ โอ้เอ็กเดีย
ผ่านหน้าไม่ได้มา
เออผ่านหน้ามามา อ๋อไม่มีผ่านก็ได้ดันเอา เอา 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 แม่แน่นอนนะวะ
ไม่มีผ่านหน้า ไม่ผ่านหน้า
แหม รับงานหมูเนี่ยเราเนี่ย
หมูอ่ะ
อันนี้ครับก็ดูผลงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เขาหนาๆนะครับ ออกมาเป็นสภาพนี้ดินแข็งๆ เอานี่กระดัน เอาไป โอเคครับใช้ได้ผ่านนะครับ เรียกว่าเข้าเลยทีเดียวไถดีนะครับ ไถเข้าดีด้วย ดินแข็งนี่ไปสบายเลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ